กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายกันคือเก่าคือเดิม มาพบมาพ้อกันนี้บ่พ้นเรื่องอาหารการกินคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็มาเฮ็ดขนมกันต่อเนาะพี่น้อง ขนมก็เฮ็ดบ่ยากเด้พี่น้อง ขนมตาลก็เฮ็ดแบบง่ายๆ ตามแบบฉบับช่อง chalatrontalonthay แต่ว่าเห็นเพิ่นสนใจเม้นกันมาหลายคนบอกว่า อยากได้ถ้วยตะไลไปหาซื้อกันได้ที่ใดน้อ น้องก็ได้ไปค้นหามาแล้วพี่น้อง ก็เอามาปักไว้ให้ ตะกร้าก็อยู่ข้างหน้านี่เด้อพี่น้อง เห็นตะกร้าที่ลอยอ่องลองขึ้นมา เห็นรูปถ้วยตะไลกะนั่นล่ะพี่น้อง กดเข้าไปซื้อเอาเลยพี่น้อง อันนี้ค้นหามาให้เรียบร้อยแล้ว ราคาบ่แพง สนใจแบบใดแบบล็อตใหญ่ๆ ก็มีพี่น้อง เข้าไปกดเอา อยากได้แบบสักประมาณ 10 ใบก็มีพี่น้อง 10 ใบ 100 ใบก็เข้าไปกดเอาได้เลยพี่น้อง ราคาก็ตามที่ไปกดเข้าไปนั่นแหละพี่น้อง ฝากลิงก์นี่เด้อพี่น้อง มีเวลาก็กดเข้าไปซื้อไปหาเอา ในที่น้องปักไว้ให้นี่ล่ะ มีเพิ่นสนใจเพิ่นก็เลยฝากว่า อยากได้ถ้วยตะไลไปหาซื้ออยู่ไส ก็เลยได้โอกาสปักตะกร้าไว้ให้ข้างหน้านี่เด้อพี่น้อง มีโอกาสก็เข้าไปกดเบิ่งก่อนก็ได้พี่น้อง สนใจก็กดฝากกดไว้เด้อพี่น้องเด้อ ลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง ขนมมันก็งามอยู่พี่น้อง ไซส์นี่ล่ะพี่น้อง เป็นไซส์ B ถ้าบ่แน่ใจประมาณว่าไซส์ B นี่ล่ะพี่น้อง กำลังดีกำลังเหมาะ ใส่ชิ้นบ่ใหญ่แหน่จักหน่อยก็สวยงามพี่น้อง